ไมค์ลอยคู่คลื่นความถี่ใหม่ในราคาไม่ถึงพัน ไม่ต้องง้อเครื่อง receiver ใหญ่ๆ แค่เสียบตัวรับสัญญาณตัวแค่เนี้ย ก็ใช้ได้แล้ว ง่ายเกิน AI Review วันนี้มีสินค้าจะมานำเสนอครับ เป็นไมค์ลอยคู่นะครับ ยี่ห้อ PROPLUS รุ่น RM888 ครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะครับ ว่ามีอุปกรณ์อะไรให้มาบ้างนะครับผม ตัวแรกก็เป็นคู่มือแมนนวลนะครับ มี 2 ตัว 2 แผ่นครับผม ด้านในอันนี้ผมแกะถุงออกหมดแล้วก็มีไมค์ให้ 2 ตัว มีตัวรับส่งสัญญาณแบบจิ๋วนะครับ แต่คุณภาพนี่ไม่จิ๋วนะครับ เดี๋ยวเรามามีคลิปทดสอบ กันอีกทีหนึ่ง ก็มีถ่านมาให้นะครับ ทั้งหมด ก็ 4 ก้อน เป็นถ่านแบบชนิด 2A นะครับ ถ่าน 2A ถ้าอยากให้ดีหน่อยก็เปลี่ยนเป็นใช้อัลคาไลน์ก็ได้ครับ ของทั่วไปตามท้องตลาดตัวนี้ก็แถมมาให้ แล้วก็มีสาย USB นะครับ สำหรับชาร์จเจ้าตัว รับส่งสัญญาณตัวนี้ receiver ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็รับส่งได้ไกล 50 เมตรนะครับ ขั้นต่ำนะครับ แต่ว่าก็อาจจะมากกว่านั้นถ้าเกิดพื้นที่โล่งนะครับ แต่ว่าเอาชัวร์ๆก็คือ 50 เมตรนะครับ มีตราครุฑนะครับ ได้รับการรับรองจากกสทช.เป็นคลื่นใหม่แล้วนะครับผมตัวนี้ใช้งานได้อย่าง หายห่วงนะครับผม ไมค์นะครับ ตัวนี้ ด้ามจับทำจากโลหะนะครับผม โลหะอย่างดีสี ออกสีเทานะครับ เทาเมทัลลิก ก็สวยงามเลยครับ ดูพรีเมียมเลย หน้าจอแสดงผล พร้อมกับปุ่มกด เปิดปิดง่ายๆครับผม วิธีการใช้งานไมค์ลอย PROPLUS RM888 ตัวนี้นะครับผม ขั้นตอนแรกเราใส่ถ่านก่อนนะครับ ใส่ถ่านให้น้องไมค์ตัวนี้เลย นี่อยู่ด้านหลังด้านในนะครับ เปิดปลอกถ่านออกมา ก็จะเห็นเป็นสล็อตช่องใส่ถ่าน 2A 2 ก้อนนะผมใส่เข้าไปเลยครับ ตามขั้วเนาะมันจะมีบอกว่าบวกลบ ใส่ในแนวตั้งตรงแบบนี้นะครับผม แล้วก็ ส่วนตัวนี้เนี่ย มันมีแบตในตัวไม่ต้องใช้ถ่าน ชาร์จแบตได้ครับผมก็จะใช้เป็นช่อง USB แบบนี้นะครับผม ในการชาร์จ จากโรงงานเขาก็จะมีแบตมาให้แล้วนะครับผมใช้งานได้เลยนะครับผมการใช้งานก็นำไปเสียบที่ Mixer หรือ Power Mix ตู้ Active ที่มีช่องไมค์นะครับ อย่างผมใช้เป็นตัวนี้ ก็จะเสียบไปที่ช่องไมค์ ชึบ อันนี้แล้วก็เปิดนะครับ เปิดสวิตช์ด้านข้างตรงนี้นะครับ เปิดสวิตช์ด้านข้าง ก็จะมีไฟสถานะบอกเป็นสีเขียว นั่นหมายถึงว่าแบตเต็มนะครับผม เราลองเร่ง volume ดู เสร็จแล้วเราก็มาเปิดไมค์นะครับผม ฟึบค่า default ของโรงงานเนี่ยครับก็คือมันจะใช้งานได้เลย มันจะคลื่นมันจะจูนกันหากันได้แล้วใช้งานได้ เปิดปุ๊บใช้งานได้ปั๊บนะครับผมเดี๋ยวผมมา test ดูนะ
ทดสอบทดสอบเช็คนะครับผมทั้ง2ตัว
ก็จะเป็นแบบนี้ ทดสอบทดสอบเช็คจื่อจื่อ จื่อ
จื่อจื่อมาละเช็คทดสอบ1 2 3 4ทีนี้ก็ใช้งานได้เลยครับเดี๋ยวเรามาดูฟังเสียงดูก่อนนะเสียงเป็นแบบไหน เช็คทดสอบ สวัสดีครับทดสอบเช็ค1 2 3 4 5เช็คทดสอบ 1 2ครับผมประมาณนี้
เสร็จแล้วจะมีขั้นตอนการปรับจูนคลื่นนะครับผม เนื่องจากว่าไมค์ตัวนี้เนี่ยมันมีความสามารถพิเศษที่สามารถปรับเปลี่ยนคลื่นได้ถึงไมค์ละ 20 คลื่นความถี่นะคือ2ตัวนี้ก็คือ 40 ความถี่ ใช้งานพร้อมกันได้หลายชุดนะครับผม วิธีการปรับเปลี่ยนคลื่นนะครับ ก็ไปที่ตรงนี้เลยเซต นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยผมอธิบายก่อนว่าการเปลี่ยนคลื่นเนี่ยในไมค์ลอยเนี่ยมันดีกว่าไมค์ที่เปลี่ยนคลื่นไม่ได้ยังไงนะครับ ไมค์ลอยทั่วๆไปในหลักเกรดกลางๆเนี่ยครับมันจะมีทั้งแบบปรับคลื่นได้กับปรับเปลี่ยนคลื่นไม่ได้นะครับผม ความสามารถในการปรับเปลี่ยนคลื่นก็คือเวลาเราไปใช้งานแล้วเราเจอสัญญาณรบกวนนะครับผมในพื้นที่นั้นเราก็เปลี่ยนคลื่นได้เพื่อไม่ให้มัน ชนกับคลื่นอื่นนะครับ เท่านี้ส่วนตัวนี้วิธีการปรับก็คือไปที่เซตนะครับ ปุ่มเซตนี่นะครับผมกดลงไปเลยแล้วหน้าจอเขาก็จะเปลี่ยนครับผมเปลี่ยนเป็น Channel 6 นะครับมันจะสูงสุดที่ 20 นะครับผม 20 นะครับแล้วก็วนกลับมาที่ Channel 1พอกดเสร็จปุ๊บ มัน auto เลยครับผมมันจะ sync หาเจ้าเครื่อง receiver ตัวนี้แล้วก็ใช้งานได้เลย
Test ทดสอบนะครับผมคราวนี้ เดี๋ยวผมเปลี่ยนคลื่นอื่นๆให้ดูด้วย
นะ ก็เปลี่ยนเป็นคลื่น Channel 2แล้วมันก็จะแสดงตัวเลขว่าตอนนี้มันอยู่ที่เมกะเฮิรตซ์ไหนนะครับผม
Test ทดสอบนะครับผมก็เป็นแบบนี้ไล่ไปเรื่อยๆ
ถ้าเกิดเราพอใจที่คลื่นไหนเราก็ใช้งานไปแต่ถ้า เกิดวันใดวันหนึ่งมันรู้สึกว่ามีสัญญาณแทรกเราก็เปลี่ยนได้นะครับนี่คือข้อดีของมันครับ แล้วเมื่อเราใช้งานไปได้ระยะหนึ่งนะครับแบตเจ้าตัวนี้มันก็จะหมดนะครับเพราะว่ามันเป็นแบตในตัวเนาะเราก็ต้องเอาไปชาร์จในแต่ละครั้งที่เราใช้งานแล้วพอสถานะมันเป็นสีแดงเนี่ยเราก็ไปชาร์จ ใช้สาย USB ที่เขาให้มานะครับผมก็คือใช้อะแดปเตอร์โทรศัพท์นี่นะฮะ ที่เรามีอยู่เสียบปลั๊กแล้วก็เอาฝั่งที่เป็น สาย USB เนี่ยมาเสียบเข้าที่ท้ายเครื่องของมันนะครับผม สถานะมันก็จะเป็นสีเขียวกลับมาแบบนี้นะครับ ถ้ามันเต็มแล้วเพียงเท่านี้ครับ และอย่างหนึ่งที่ผมต้องแนะนำไว้เลยก็คือว่าเราต้องเปิดเครื่องชาร์จนะครับผมไม่สามารถปิดเครื่องชาร์จได้นะครับ
สวัสดีครับ เช็ค two ลองเช็คระยะดูนะครับสำหรับไมค์ตัวนี้นะครับ จากเช็ค two ทดสอบ ทดสอบ 1 2 3 4 ทดสอบ 1 2 3 4 เช็ค ทดสอบ 1 2 สวัสดีครับ เช็คทดสอบ 1 2 3 4 เช็คทดสอบ ระยะจากตรงที่วางลำโพงมาถึงตรงนี้ก็ประมาณ 50 เมตรนะครับ ยังไม่หลุดนะ เช็คทดสอบ 1 2 3 4 เช็คทดสอบ สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะเดินตรงสุดรถคันนี้เช็คทดสอบ โอเคครับ สัญญาณมาดี ใช้งานได้ครับผม ระยะทางไกล โอเคครับ สวัสดีครับ
สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสั่งซื้อนะครับ สามารถสั่งซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ของเราได้เลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Line SHOPEE LAZADA ก็มีนะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ